คลัตช์คอมแอร์เขาจะทำหน้าที่ตัดต่อระบบการทำงานของเครื่องปรับอากาศในรถยนต์ของเรานะครับ จานตัวนี้นะครับที่ผมจะเปลี่ยนตอนนี้สังเกตดูลูกยางมันหลุดหมดแล้วนะครับ จะโยกคอนได้แบบนี้นะครับ เวลาที่ ตัวผู้เล่หมุนเนี่ย ตัวนี้ก็จะไปเบียดกับผู้เล่นะครับทำให้ผู้เล่เกิดความร้อน จะสังเกตว่าตรงนี้ไม่มีลูกยางนะครับ ก็จะโยกได้แบบนี้นะครับ ตัวใหม่ก็จะมีลูกยางเต็มนะครับ มันจะโยกไม่ได้นะครับ มันจะแน่นนะครับ สวัสดีครับ Dream the Freedom ครับ คลิปนี้ผมจะพามาเปลี่ยนหน้าคลัตช์คอมแอร์ให้กับรถยนต์ Isuzu D-Max หน้าคลัตช์รุ่นนี้ราคาแค่หลักร้อยนะครับ ของศูนย์ที่มีราคาแพงกว่านี้ ก็คือจะมี thermofuse นะครับ จะตัดการทำงานเมื่อเกิดความร้อนสูง แต่ว่ารุ่นนี้จะไม่มี thermofuse นะครับ ราคาแค่หลักร้อยนะครับ 700-800 บาท แต่ก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับ รุ่นนี้ใช้กับ Isuzu D-Max ได้ตั้งแต่ปี 2006 ถึง 2011 นะครับ ถ้าถามว่า ราคาหลักร้อยแบบนี้ใช้ได้ไหมก็ใช้ได้นะครับ แต่ว่าเราต้องคอยสังเกตอาการรถเราเวลาที่เดินทางไกลๆนะครับ แต่ถ้าใครมีกำลังซื้อมากก็แนะนำให้ใช้ของศูนย์นะครับ ก็จะมีคุณภาพดีกว่าสำหรับใครที่ยังไม่รู้หลักการทำงานของตัวคลัตช์คอมแอร์ตัวนี้นะครับครัชคอมแอร์เขาจะทำหน้าที่ตัดต่อระบบการทำงานของเครื่องปรับอากาศในรถยนต์ของเรานะครับ ก็คือเวลาที่เราเปิดแอร์ห้องโดยสารยังมีความร้อนอยู่เนี่ย ตรงนี้จะเป็นตัวแม่เหล็กไฟฟ้านะครับ เขาจะทำหน้าที่ดึงตัวแปลนด้านหน้าให้ไปหนีบกับตัวผู้เล่ ตัวนี้นะครับ ผู้เล่ก็จะทำหน้าที่ฉุดให้คอมเพรสเซอร์หมุนนะครับ เวลาที่ห้องโดยสารมีความเย็นพอแล้วเนี่ย ตัวแม่เหล็กทางด้านหลังก็จะคลายให้หน้าแปลนนี้ ถ่างออกมานิดนึงแบบนี้นะครับ ตัวผู้เล่ก็จะหมุนฟรีนะครับ ก็จะเป็นการตัดการทำงานของคอมเพรสเซอร์ ก็จะเป็นหลักการทำงานของแปลนหน้าคลัตช์คอมแอร์ตัวนี้นะครับ แต่สำหรับรถยนต์ของผมคันนี้เนี่ย การทำงานของคอมเพรสเซอร์ยังทำงานได้อยู่นะครับ เมื่อคลิปที่แล้วเนี่ยผมได้ถอดมาทำความสะอาด แล้วก็ ยังใช้งานได้นะครับ แต่ว่าปัญหาก็คือตัวลูกยาง ตรงนี้หลุดหมดแล้วนะครับ เพราะว่ามันเก่ามากแล้วทำให้ตัวแปลนด้านหน้าเนี่ยไปเบียดกับตัวผู้เล่นะครับ จะมีเสียงดังอยู่ตลอดเวลา แล้วก็ที่สำคัญก็คือจะทำให้เกิดความร้อนที่ตัวผู้เล่นะครับ เวลาที่ความร้อนสะสมมีมากๆเนี่ย อาจจะเกิดเป็นประกายไฟได้ทำให้เป็นอันตรายกับรถของเราได้นะครับ แต่ก่อนที่จะเปลี่ยนยกชุดเนี่ยผมจะลองเปลี่ยนเฉพาะตัวแปลนด้านหน้าเข้าไปก่อนนะครับ ถ้าชุดแม่เหล็กยังทำงานได้ปกติ ก็จะเปลี่ยนแค่ตัวนี้จะยังไม่เอาชุดนี้เข้าไปเปลี่ยนนะครับ เพราะว่าตัวชุดแม่เหล็ก ที่ติดมากับรถเนี่ยเป็นของแท้ของศูนย์สำหรับตอนนี้ผมจะลองเปลี่ยนเฉพาะตัวแปลนด้านหน้าก่อนนะครับ แต่ถ้าใช้ไม่ได้ก็จะยกชุดเข้าไปเลยนะครับสำหรับใครที่ยังถอดหน้าแปลนคลัตช์คอมไม่เป็นนะครับ ผมบอกวิธีการถอดเอาไว้เมื่อคลิปที่แล้วนะครับย้อนกลับไปดูคลิปของผมได้โดยคลิกไปที่รูปของผมที่อยู่ใต้คลิปนี้นะครับแล้วก็ย้อนไปดูคลิปที่ชื่อว่าแก้ไขเบื้องต้น หน้าครัชคอมแอร์รถยนต์นะครับผมบอกวิธีการถอดหน้าแปลนคลัตช์เอาไว้นะครับก็ลองย้อนไปดูได้นะครับถ้าใครยังถอดไม่ได้นะครับตัวแปลนนี้มีแยกขายนะครับราคาประมาณ 300-400 บาทนะครับสำหรับของใครที่ตัวจานแม่เหล็กตัวนี้ยังไม่เสียนะครับ ก็ให้เปลี่ยนเฉพาะตัว หน้าตัวเดียวนะครับตัวนี้นะครับ เปลี่ยนไปเพื่อไม่ให้มันไปเบียดกับตัวผู้เล่นะครับถ้าลูกยางลูกใดลูกหนึ่งหลุดเนี่ยตรงนี้นะครับลูกยางตรงนี้ ก็จะทำให้ไปเบียดตัวผู้เล่ก็จะทำให้ตัวผู้เล่เนี่ยเกิดความร้อนแต่ถ้าชุดจานแม่เหล็กใช้ไม่ได้ก็ให้เปลี่ยนยกชุดแบบนี้ไปเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมจะเปลี่ยนเฉพาะตัวชุดจานแม่เหล็กด้านหน้านี้ก่อนนะครับ ถ้าคอมทำงานได้ปกติ ก็ไม่ต้องเปลี่ยน เข้าไปทั้งชุดแบบนี้นะครับ เดี๋ยวลองไปเปลี่ยนกันเลยนะครับ จานตัวนี้นะครับที่ผมจะเปลี่ยนตอนนี้สังเกตดูลูกยางมันหลุดหมดแล้วนะครับตอนนี้มองเห็นเหล็ก แล้วก็มันจะขยับได้นะครับ จะโยกคอนได้แบบนี้นะครับเวลาที่ ตัวผู้เล่หมุนเนี่ย ตัวนี้ก็จะไปเบียดกับผู้เล่นะครับทำให้ผู้เล่เกิดความร้อนถ้าเราเดินทางไกลๆเนี่ย ความร้อนก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆแล้วก็อาจจะเกิดประกายไฟแล้วก็เกิดอันตรายกับเราได้นะครับ เพราะว่ามันขยับได้แบบนี้นะครับปกติแล้ว มันจะมีลูกยางเต็มนะครับ ตัวแป้นนี้จะขยับไม่ได้นะครับก็จะอยู่นิ่งๆนะครับ อันนี้อันใหม่ ก็จะมีลูกยางเต็มทั้ง3จุดเลยนะครับ แต่อันเก่าเนี่ยลูกยางหลุดไปลูกหนึ่ง ก็จะทำให้โยกแบบนี้ได้นะครับ ถ้าเราเปลี่ยนเฉพาะตัวหน้าจานตัวนี้เราไม่ต้องถอดคอมเพรสเซอร์ออกมาไม่ต้องปลดสายพานนะครับเพราะว่า เราจะใช้หกเหลี่ยมไขน็อตตรงนี้ได้เลยนะครับหกเหลี่ยมเบอร์5นะครับ ส่วนใครที่จะเปลี่ยนยกชุดเนี่ยก็จะต้องถอดแบตเตอรี่ออกก่อนแล้วก็ไปหย่อนสายพานนะครับ คลายน็อต ตัวผู้เล่ตรงนี้เพื่อหย่อนสายพานแล้วก็ถอดเอาคอมเพรสเซอร์ออกมา แล้วก็เปลี่ยนทั้งชุดเลยนะครับ ก็ย้อนไปดูคลิปที่ผมทำไว้ได้นะครับ ผมทำคลิปไว้ให้ดูแล้วนะครับ วิธีการถอดตอนนี้ผมจะลองเปลี่ยนเฉพาะตัว หน้าจานตัวนี้นะครับ เดี๋ยวลองไปเปลี่ยนกันเลยนะครับ ก็ใช้หกเหลี่ยมเบอร์5นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ถอด หน้าจานตรงนี้นะครับ ตอนนี้ น็อตหลุดออกมาแล้วนะครับ ระวังแหวนจะหายนะครับแหวนตัวนี้นะครับทีนี้ก็ไปถอดหน้าจานกันนะครับ โยกๆนิดนึงนะครับ ก็ถอดออกมาแบบนี้เลยนะครับ นี่เราเปลี่ยนเฉพาะตัวหน้าจานนะครับก็เลยไม่ต้องถอดตัวคอมเพรสเซอร์ออกมาแต่ถ้าเราเปลี่ยนยกชุดแบบนี้ เราจะต้องถอดตัวคอมเพรสเซอร์ออกมาด้วยนะครับ ก็ลองย้อนไปดูคลิปวิธีถอดได้นะครับผม ทำคลิปไว้ให้ดูแล้วนะครับ จะสังเกตว่าตรงนี้ไม่มีลูกยางนะครับ ก็จะโยกได้แบบนี้นะครับ ตัวใหม่ก็จะมีลูกยางเต็มนะครับมันจะโยกไม่ได้นะครับ มันจะแน่นนะครับ แต่ตัวนี้จะโยกได้นะครับ ก็เอาตัวใหม่ใส่เข้าไปเลยนะครับ เวลาใส่เข้าไป ให้สังเกตระยะห่างต้องไม่เบียดกับตัวผู้เล่นะครับ ก็ลองหมุนดูนะครับ ไม่ให้ตัวแปลนด้านหน้าไปเบียดกับตัวผู้เล่เกินไปนะครับ ถ้าเบียดเราจะต้องลองแหวนอีกนะครับแหวนเขาแถมมาให้นะครับ จะมีแหวนชุดแหวนแถมมาให้ด้วยนะครับ ก็ใส่หน้าแปลนไปแล้วก็ ใส่น็อตเลยนะครับ การเปลี่ยนเฉพาะหน้าแปลนจานแบบนี้ จะเปลี่ยนได้ก็ต่อเมื่อเราแน่ใจว่าตัวชุดแม่เหล็กไฟฟ้าตัวนี้อันเก่าเนี่ยยังใช้ได้อยู่นะครับ ถ้าจานแม่เหล็กไฟฟ้านี้อันเก่าเนี่ยมันไหม้แล้วหรือว่าใช้งานไม่ได้แล้วเนี่ยเราก็จะต้องเปลี่ยนทั้งชุดนี้เลยนะครับ แต่ของผมเนี่ย คอมเพรสเซอร์ ยังทำงานอยู่นะครับแต่ว่าทำงานแบบติดๆขัดๆทำมั่งไม่ทำมั่งแสดงว่า ตัวจานแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยยังใช้งานได้อยู่นะครับผมก็เลยเปลี่ยนเฉพาะตัวหน้าจานถ้าใช้งานได้ก็จะใช้ตัวแม่เหล็กไฟฟ้าอันเก่าไปก่อนนะครับ เพราะว่าของที่ติดมากับรถ จะคุณภาพดีกว่าของที่เรามาซื้อข้างนอกนะครับ ทีนี้ก็ไปขันน็อตกันเลยนะครับ เวลาที่เราใส่เข้าไปแล้ว ลองหมุนดูนะครับ หมุนดูแบบนี้นะครับ จะต้องไม่มีเสียงเหล็กเบียดกันนะครับก็คือตัวแปลนด้านหน้าจะต้องไม่ไปเบียดกับตัวผู้เล่นะครับถ้าเบียดกันเนี่ยเราก็จะต้อง ลองแหวนเพิ่มอีกตัวหนึ่งนะครับ แหวนที่เขาแถมมาให้ เวลาที่เราซื้อนะครับแหวนตัวนี้นะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็จะพอดีนะครับใช้แหวนตัวเดิม ขันน็อตให้ตึงนะครับแล้วก็เวลาที่เราใช้งานไปหลายๆวันเนี่ยให้เปิดดู สังเกตดูว่าน็อตคลายหรือเปล่านะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ถอดคอมเพรสเซอร์ออกมาเนี่ย เราจะทำงานไม่ถนัดนะครับเราอาจจะขันน็อตไม่ตึงมากนักนะครับ ทีนี้เราก็จะไปลองติดเครื่องดูนะครับว่าคอมเพรสเซอร์จะทำงานหรือเปล่านะครับ ตอนนี้คอมเพรสเซอร์ทำงานแล้วนะครับ ตัวจานด้านหน้าที่เปลี่ยนไปเมื่อสักครู่นี้ตอนนี้หมุนแล้วนะครับ ผมยังใช้ตัวแม่เหล็กไฟฟ้าตัวเดิมนะครับ เป็นของที่คู่กับรถก็จะใช้งานได้ดีกว่า แล้วก็มีคุณภาพดีกว่านะครับ แล้วก็เวลาที่ห้องโดยสารเย็น ตัวแปลนด้านหน้าก็จะหยุดทำงานแบบนี้นะครับ ระบบก็จะเป็นอัตโนมัติแบบนี้นะครับ ถ้าทุกอย่างยังใช้งานได้ปกติ ก็ใช้งานได้แล้วนะครับ ตอนนี้ เปลี่ยนเฉพาะบริเวณหน้าจานนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้แอร์ก็กลับมาทำงานเป็นปกติแล้วนะครับ เปลี่ยนไปแค่หน้าจานด้านหน้านะครับ ส่วนตัวแม่เหล็กไฟฟ้า แล้วก็ตัวผู้เล่ยังใช้ของเดิมอยู่นะครับ เพราะว่าของเดิมจะมีคุณภาพดีกว่านะครับ เป็นของศูนย์ที่คู่รถมานะครับ คลิปนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์กับคนที่กำลังประสบปัญหานี้อยู่นะครับ ก็ลองไปทำดูนะครับสำหรับวันนี้ผม Dream the freedom ก็ต้องขอลากันไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ